สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับครูอ้อม juntraกาญจนดิษฐ์อีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องบทพากย์เอราวัณ การใช้เทคนิคบันได 6 ขั้น plus ในการอ่านจับใจความสำคัญค่ะ พร้อมจะเรียนกันหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ เรามาทราบกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าผู้แต่งคือใคร ผู้แต่งบทพากย์เอราวัณคือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่2ค่ะ บทพากย์เอราวัณนะคะ ใช้พากย์สำหรับการแสดงโขนแต่ละตอน รัชกาลที่2พระราชนิพนธ์บทพากย์เอราวัณที่มีชื่อเสียงไว้ด้วยกันทั้งหมด4ตอนค่ะ คือตอนที่1นางลอย ตอนที่2คือนาคบาท ตอนที่3พรหมาสและตอนที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือตอนเอราวัณค่ะนักเรียน ลักษณะการประพันธ์บทพากย์เอราวัณแต่งด้วยกาบฉบัง 16 คือ 1 บทมี 16 คำแบ่งออกเป็น 3 วรรควรรคแรกจำนวน 6 คำ วรรคที่ 2 มี 4 คำ และวรรคสุดท้ายมี 6 คำ จำได้ใช่ไหมคะ กาบฉบัง 16 นับเม็ดทั้งหมดที่มีตรงนี้ได้ 16 เม็ดค่ะ ส่วนที่มาและเรื่องย่อเรามาทราบคร่าวๆกันก่อนเลยนะคะ บทพากย์เอราวัณมีเนื้อหามาจากเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกอินทรชิตค่ะ กล่าวถึงอินทรชิตตอนแปลงกายเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเสด็จมายังสนามรบ โดยอธิบายถึงความงามของช้างเอราวัณไว้อย่างน่าพิสดารค่ะ ส่วนจะวิจิตรพิสดารอย่างไรนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักอินทรชิตกันก่อนค่ะ อินทรชิตมีนามเดิมว่ารณพักษ์เป็นโอรสองค์โตของทศกัณฐ์กับนางมณโฑ เคยรบชนะพระอินทร์ค่ะ ทศกัณฐ์เลยตั้งชื่อใหม่ให้ว่าอินทรชิต แปลว่าผู้พิชิตพระอินทร์ค่ะ นักเรียนคะก่อนที่อินทรชิตจะรบชนะพระอินทร์นะคะ อินทรชิตก็เคยศึกษามนต์มหาการอัคคีสำหรับบูชาสามมหาเทพ สามมหาเทพมีใครบ้างก็มีพระอิศวร พระพรหมและพระนารายณ์ค่ะ โดยอินทรชิตนั่งภาวนาอยู่ท่าเดิมตลอดระยะเวลา 7 ปีค่ะ เมื่อวิชาแก่กล้าแล้วนะคะ พระอิศวรจึงประทานสอนพรหมาสและได้บอกเวทแปลงกายให้เป็นพระอินทร์ค่ะ รู้สึกหรือยังคะว่ามีอะไรเกิดขึ้น มีวิชาแปลงกายด้วยนะคะ ต่อไปพระพรหมประทานสอนนาคบาทและให้พรว่าเมื่อตายให้ตายบนอากาศ ถ้าหัวขาดถึงพื้นเมื่อไหร่จะเกิดไฟบรรลัยกันล้างโลก ต้องเอาพานของพระพรหมมารองรับเท่านั้น จึงจะยุติเรื่องนี้ลงได้ ส่วนพระนารายณ์ประทานศรวิษณุปาถัมภ์ค่ะ เอาละค่ะทีนี้ถึงตอนสนุกแล้ว เมื่ออินทรชิตได้อาวุธครบมือ จึงรู้สึกฮึกเหิมและบุกขึ้นไปบนสวรรค์ไปท้าพระอินทร์รบค่ะ รบชนะพระอินทร์มา ก็อย่างที่ครูเคยบอกข้างต้นว่ารบชนะทศกัณฐ์ก็ดีใจมากที่ลูกชายรบชนะ ก็เลยตั้งชื่อใหม่จากรณพักษ์ให้เป็นอินทรชิตหมายถึงผู้ชนะพระอินทร์ค่ะ แต่ด้วยไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม ด้วยความประพฤติชั่ว ภายหลังจึงถูกศรของพระลักษณ์ปักอกจนสิ้นใจค่ะ จบลงแล้วค่ะสำหรับเรื่องย่อ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเรากันค่ะ ที่ครูบอกว่าอินทรชิตแปลงร่างได้ กลายเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณทีนี้ล่ะค่ะ ในบทนี้เขาจะมีพูดถึงช้างเอราวัณบรรยายไว้อย่างเพราะพริ้งงดงาม ก่อนอื่นเราไปฟังกันก่อนค่ะ ครูมีคลิปเสียงให้ฟัง
อินทรชิตบิดเบือนกายิน เหมือนองค์อมรินทร์ทรงคชเอราวัณ ช้างนิรมิตฤทธิแรงแข็งขัน เผือกผ่องผิวพรรณ สีสังสะอาดโอลา33 เสียนโสภา เสียนหนึ่งเจ็ดงา ดังเพชรชรัตรูจี งาหนึ่งเจ็ดโบกขรณี สะหนึ่งย่อมมี เจ็ดกออุบลบันดาล กอหนึ่งเจ็ดดอกดวงมาน ดอกหนึ่งแบ่งบาน มีกลีบได้เจ็ดกลีบพกา กลีบหนึ่งมีเทพธิดา เจ็ดองค์โสภา แน่งน้อยลำเผานงพาน นางหนึ่งย่อมมีบริวาร อีกเจ็ดเยาวมาน ล้วนรูปนิรมิตมารยา จับระบำรำระอายสายหาง ชำเลืองหางตา ทำทีดังเทพอัปสร
จบลงแล้วค่ะนักเรียนไพเราะไหมคะ ทีนี้เรามาในส่วนของการถอดความย่อความอย่างต้นเรื่องที่เราเคยคุยกันไว้ อันนี้ครูเคยสอนนักเรียนถอดความแล้ว แต่ต่อไปเราจะมาในส่วนของการจับใจความประเด็นสำคัญ คิดว่ายากไหมคะ เราไปดูอันแรกกันก่อนค่ะ หากถอดความครูถอดไว้ให้เป็นแบบนี้ค่ะ อินทรชิตบิดเบือนกายินเหมือนองค์อมรินทร์ทรงคดเอราวัณ เห็นไหมคะ อมรินทร์บิดเบือนก็คือแปลงร่างเป็นแปลงร่างเรียบร้อย แล้วก็แปลงร่างเหมือนใคร เหมือนพระอินทร์ทรงก็คือขี่มา คดเอราวัณ คดก็แปลว่าช้าง เอราวัณก็คือช้างเอราวัณ ช้างนิรมิตฤทธิ์แรงแข็งขัน เผือกผ่องผิวพรรณสีสังสะอาดโอฬาร เห็นไหมคะ ช้างนิรมิตก็คือเนรมิตขึ้นมา ช้างปลอมอะค่ะ เผือกผ่องผิวพรรณสีสังสะอาดโอฬาร เห็นไหมคะ บรรยายไว้อย่างสวยงาม อันนี้เราย่อลงมา เอ้ย ไม่ใช่ เราถอดความออกมาเป็นแบบนี้แล้ว ดูอันต่อไป อันนี้ครูก็ถอดมาให้แล้วเหมือนกัน เหมือนที่เรา 33 เสียนโสภา เสียนหนึ่งมี7งา ดังเพชรรัตน์รูจี งาหนึ่งเจ็ดโบกขรณี สะหนึ่งย่อมมี7ดอกอุบลบันดาล อุตะ เมื่อเราถอดความออกมาก็ได้ว่าช้างเอราวัณมีเสียนทั้งหมด 33 เสียน แต่ละเสียนมี 7 งา เห็นไหมคะ พอแต่ละเสียนมี 7 งา ในแต่ละงามีสระบัวอยู่ 7 สระ แล้วในสระบัวแต่ละสระมีดอกบัวอยู่ 7 กอ มาต่ออีกนิดค่ะ กอบัว 1 กอ มีดอกบัวอยู่ 7 ดอก บัว 1 ดอก มีกลีบบัวอยู่ 7 กลีบ บัวแต่ละกลีบ มีนางฟ้าร่ายรำอยู่ 7 องค์ นางฟ้าร่ายรำแต่ละองค์ มีนางสนมที่คอยติดตามอยู่อีก 7 คน เป็นยังไงบ้างคะ วิจิตรพิสดารพอไหมคะนักเรียน โอเค เหมือนครูจะว่างนะคะ ครูมีข้อมูลสรุปความวิจิตรพิสดารของช้างเอราวัณค่ะ ที่เขาบอกว่าช้างเอราวัณมีทั้งหมด 33 เสียน ในแต่ละเสียนมี 7 งา ก็เอา 33 คูณ 7 ก็ได้ 231 งา ทีนี้เขาบอกว่าในแต่ละงา มีสระบัวทั้งหมด 7 สระ ก็เอาไปคูณกับ 7 ก็จะได้ 1,617 สระ ทีนี้ในสระบัวแต่ละสระมีกอบัวทั้งหมด 7 กอ ก็เอาไปคูณกับ 7 อีกเหมือนเดิม ก็จะได้ 11,316 กอ ในกอบัวแต่ละกอมีดอกบัวอยู่ 7 ดอก ก็คูณเข้าไปก็จะได้ 97,233 ดอก และในดอกบัวแต่ละดอกมี 7 กลีบ ก็จะได้ 154,631 กลีบ ในแต่ละกลีบจะมีนางฟ้าร่ายรำอยู่อีกกลีบละ 7 องค์ เมื่อเอากลีบดอกไปคูณ 7 ก็จะได้จำนวนนางฟ้ามาที่ 3,882,417 องค์ นางฟ้าแต่ละองค์มีนางสนมร่ายรำเป็นบริวารอยู่อีกองค์ละ 7 คน ก็เอาไปคูณได้ทั้งหมด 27,179,919 คน เป็นไงคะ วิจิตรพิสดารเพียงพอไหมคะ เรามาดูรูปกันค่ะ นี่เลยออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาในเรื่องของการย่อความ ตะกี้คือถอดความ ถอดมาอย่างละเอียดเลย แต่ถ้าเราย่อความคิดว่ายากไหมคะ เรามาดูอันนี้ค่ะ อันนี้เลยเทคนิคการอ่านจับใจความสำคัญด้วยเทคนิคบันได 6 ขั้น plus ที่คุณครูเตรียมไว้ ให้นักเรียนสแกน QR Code หลายคนสแกนไว้แล้ว เพื่อเข้าไปเรียนตามบทเรียนมัลติมีเดียของครูเอง ครูเตรียมไว้ให้นักเรียนมีแบบฝึกหัด มีเรื่องราวน่าสนใจหลายอย่าง มีคลิปวิดีโอ มีแบบฝึกหัดให้ทำ มีเฉลยแบบฝึกหัด มีการ์ตูนน้องไทยๆจับใจความ มีหลายอย่างน่าสนใจ อย่าลืมกดเข้าไปนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน สนุกไหมคะ กับแอปพลิเคชันที่ครูเตรียมไว้ให้การจับใจความสำคัญด้วยเทคนิคบันได 6 ขั้น plus ตอนนี้มาถึงคิวของเราแล้วค่ะ ที่เราทิ้งค้างกันไว้ในรอบที่แล้ว บทพากย์เอราวัณอันนี้เราจะต้องถอดความ ย่อความจับใจความสำคัญของมันให้ได้ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ หลังจากที่เราถอดความกันไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มใช้บันไดขั้นไหนก่อนเลยคะถูกต้องค่ะ ใช้บันไดขั้นที่เรียกว่าตีนบันไดค่ะ ตีนบันไดคืออะไร คือศึกษาข้อมูลบริบทของข้อความลักษณะของบทอ่านที่เราได้มา อันนี้ลักษณะแล้วไม่ใช่โจทย์ แต่ว่าเขาให้ สรุปความหรือให้ย่อความออกมา เราก็สังเกตก่อนเลยค่ะ พอสังเกตเรียบร้อยทีนี้เราดูว่ามันมาจากบทพากย์เอราวัณใช่ไหมคะ งั้นเก็บไว้ในใจก่อนค่ะ ทีนี้เราลองดูที่เราจะใช้บันไดขั้นไหนได้สำหรับครู ครูจะใช้วิธีหาคำสำคัญค่ะ ดูซิหาคำสำคัญใช้ได้ไหม มีคำอะไรเกิดขึ้นซ้ำๆ มีคำไหนคะ ใช่ค่ะ คำว่าเศียร คำว่าเศียร ข้างบนมีคำว่าเอราวัณ คำว่าช้างเอราวัณ ครูว่าคำพวกนี้ต้องได้ใช้ประโยชน์แน่นอน ขีดเส้นใต้ไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เล็งก่อนค่ะ เราก็มองหาบันไดขั้นต่อไปที่เราจะหยิบยกมาใช้ ส่วนบันไดขั้นต่อไปที่ครูเลือกใช้นะคะ ก็เราลองสังเกตข้อความของเรา บทอ่านของเราก็จะมีคำว่าดัง ซึ่งเป็นคำเชื่อม การตัดคำเชื่อมหรือตัดส่วนขยายออกก็คือใช้บันไดขั้นที่4คำว่าดั่งเพชรรัตน์รูจี ในการถอดความออกมาก็ยังมีคำว่าดั่งอยู่ ดั่งเพชร เห็นไหมงดงามและมีข้อความต่อหลังอีกเยอะเลย ตัดข้างหลังทิ้งนะคะ ตัดข้างหลังทิ้งเรียบร้อยทีนี้มาเรียบเรียงใหม่ เราใช้บันไดขั้นที่1ว่าตะกี้เรามองหาแล้วว่ามันเกิดมีอะไรบ้างคำบริบทเราดูคำว่าเอราวัณมีแน่นอน ช้างเอราวัณและใช้บันไดขั้นที่2ดูคำว่าเศียร เศียรเกิดขึ้น2ครั้งมีคำเดิมๆซ้ำๆลองสรุปออกมาด้วยข้อความที่เป็นข้อความของตัวเราเองที่ครูบอกแล้วก็คือ ช้างเอราวัณมีเศียรที่งดงามหรือเศียรที่สวยงาม ใช้ข้อความเป็นของเราเองก็จริง นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าข้อความนั้นไม่ใช่ว่าเป็นคำพูด เป็นคำภาษาพูดยังคงต้องเป็นภาษาที่มาจากบทความนั้นอยู่ดี เพียงแต่ถอดออกมาให้อ่านให้ฟังแล้วเข้าใจง่ายยิ่งขึ้น เข้าใจใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมนะคะว่านักเรียนใช้ขั้นไหนก็ได้แล้วแต่ที่บทความหรือข้อความนั้นจะเหมาะสม แล้วก็ใช้ขั้นที่6ในการหาใจความสำคัญค่ะ และสุดท้ายที่ลืมไม่ได้อีกขั้นหนึ่งก็คือขั้นไหนคะ ขั้น plus ค่ะ plus ประยุกต์ใช้ที่ครูบอกอยู่เสมอ บทอ่านแต่ละบทเราเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตได้ เอาเนื้อหาเช่นคำสอนต่างๆมาประยุกต์ใช้ได้ ประยุกต์ใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือนำ วิธีการนำความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับบันไดทุกๆขั้นไปใช้ในบทอ่านในงานประเภทอื่น เช่นงานเกี่ยวกับอ่านข่าว อ่านกลอน วรรณคดี อ่านจดหมาย หรือเนื้อหาในวิชาเรียนอื่นๆ เราก็สามารถนำความรู้ในการจับใจความสำคัญด้วยเทคนิคบันได 6 ขั้นไปใช้
เช่น
การทำข้อสอบ บางทีเขาไม่ได้ให้เราย่อ แต่เขาย่อมาให้แล้ว แต่ให้เราเลือก เราก็เลือกให้ถูกต้องโดยใช้เทคนิคบันได 6 ขั้น plus ที่ครูสอนในวันนี้ แล้วอย่าลืมไปทบทวนกันนะคะเด็กๆ ครูยังมีบทพากย์เอราวัณที่ครูถอดความไว้ทั้งหมดแล้ว แนบลิงก์ไฟล์ไว้ข้างหลังคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมไปดูกันนะคะ ก่อนจบคลิปในวันนี้ ครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะมีความสุขกับการอ่านจับใจความสำคัญ ด้วยเทคนิคบันได 6 ขั้น plus ที่ครูเตรียมไว้ อย่าลืมกลับไปทบทวน แล้วทำแบบฝึกหัดด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย